เมืองทองสุดยอดครับ
มันเจ็บมากเมืองทองแชมป์ค่ะ The Champion ว้
กลับมาสู่ช่วงที่ 3 ของ Return of the Champion หลังจากที่ได้สัมผัสกับบรรยากาศของการร่วมฉลองแชมป์กับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดไปแล้ว เราจะไปฟังความรู้สึกของตัวแทนนักเตะที่เป็นเสมือนแรงขับเคลื่อนสำคัญอีกหนึ่งปัจจัย ที่ทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมีวันนี้ รวมไปถึงไปดูอนาคตของพวกเขาได้ว่า จะตั้งเป้ากับสโมสรอย่างไรต่อไป
พวกเรามา
มันเหมือนเราเดินมา ถึงทางที่แบบประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยก้าวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมว่ายังมีเป้าหมายในปีหน้า แล้วก็ยังเหลือในเกมในลีก3นัด ซึ่ง ส่วนตัวผมนะก็ไม่อยากแพ้ยังอยากเป็นแชมป์โดยที่ไม่แพ้ใคร
Thank you everybody fans for support again. Very happy for championship e ขอบคุณครับ todos os fans. Yes, I stay very happy in Thai, my family very happy because the Muangthong is big, big team in Thai, então is very happy for championship e congratulations all together.
I want to say ขอบคุณครับ for the best support in Thai Premier League or the best support in world, because we have the best fans and we deserve this championship, and see you next year in AFC Champions League. I have three years contract more and I stay here. I stay here. I want to play AFC Champions League. See you next season.
ครับก็ดีใจครับโดยเฉพาะ ดีใจเป็นพิเศษที่ปีนี้สามารถกลับมาได้แชมป์ได้ก็คือ พอได้แชมป์มาสองครั้งกับเมืองทองแล้วปีที่แล้วไม่มีถ้วยติดมือแล้วปีนี้ก็เลยแบบ คือตั้งใจเป็นพิเศษเนี้ยครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ พิเศษสำหรับผมมากๆสำหรับปีนี้ที่กลับมาได้แชมป์อีกทีหนึ่งครับผม
ก็ดีใจมากครับที่สามารถกลับมาลงสนามได้ในระยะเวลาเจ็บเป็นนานก็ประมาณ 7 เดือนนะครับ 7 เดือนได้เลยมาลงสนามแมตช์นี้แมตช์แรก แล้วก็ในฐานะเมืองทองแล้วก็ แชมป์ไทยลีกก็ดีใจมากเลยครับผม
ก็ดีใจที่ ปีนี้เมืองทองกลับมาได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งครับผมหลังจากปีแล้วไม่ได้ครับ ก็ดีใจ
ถือว่าง่ายไหมฤดูกาลนี้ถ้าต้องบอก
มันไม่มีเกมไหนที่ง่ายสำหรับเราเลย จะสังเกตได้ว่าเราส่วนใหญ่แล้วเราจะเฉือนคู่แข่งชนะคู่แข่งแบบเฉือนเฉือนตลอด อย่างส่วนหนึ่งคือมาจากเพื่อนร่วมทีมทุกคนมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทแล้วก็ไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายของการแข่งขันครับผม
และอีกหนึ่งสิ่งที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดจะขาดไม่ได้เลยก็คือเหล่าสาวกอุลตร้าเมืองทองที่ตามรักตามเชียร์ให้กำลังใจทีมมาโดยตลอด ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในวันที่ทีมรักได้ฉลองแชมป์ช่างเป็นความรู้สึกสะใจซาบซึ้งเปี่ยมล้นคละเคล้ากันไปจนยากที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูด และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
ครับก็รู้สึกดีใจกับทีมที่เป็นแชมป์นะครับ แล้วก็เห็นภาพบรรยากาศคนเชียร์เยอะแยะมากนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเราเป็นหนึ่งในนักบอลหนูรู้สึกว่าจะภูมิใจมากครับ เพราะคนไทยแล้วก็แฟนคลับของเขานี่มาเยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นวงการกีฬาของฟุตบอลน่าจะพัฒนามากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าคนไทยกองเชียร์และแฟนคลับเองให้ความสำคัญมากครับ ครับก็เมืองทองเนี่ยเป็นทีมที่ทำทีมมาตั้งแต่เริ่มต้นของ การมีไทยลีกนะครับก็รู้สึกว่าครั้งนี้เป็นปีที่เขาสมบูรณ์แบบที่สุด ปีที่สมบูรณ์ทั้งนักเตะแล้วก็ทั้งการจัดการนะครับ ก็สมบูรณ์แล้วนะครับที่ได้แชมป์ครับ
ครับปีที่แล้วมือเปล่าครับผมปีที่แล้วมาลุ้นบ่อยมาก แต่ปีนี้เราทำได้ครับผมแล้วเจอกันที่แชมเปี้ยนลีกครับผม
ครับ สะใจมากครับได้แชมป์สักทีครับได้แชมป์เอากลับคืนมาแล้วครับ
วันนี้ดีใจมากครับที่เมืองทองได้คว้าแชมป์ก่อนจบฤดูกาลตามที่ได้คาดหวังไว้ครับ พวกเรามาเชียร์กันทั้งครอบครัวครับ ตั้งแต่ ฤดูกาล2ฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับนะครับ ปีนี้ก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมครับนะฮะก็ยินดีกับความสำเร็จของนักเตะนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอุลตร้าเมืองทอง แล้วก็ คนเชียร์ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาเชียร์นะครับร่วมกับความสำเร็จในวันนี้ครับขอบคุณครับ
การคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้สร้างกระแสความตื่นตัวให้กับวงการฟุตบอลไทย เพราะขณะนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามูลค่าของฟุตบอลไทยนั้น มีมูลค่าที่เป็นบวกสูงมาก ดังนั้นในฤดูกาลหน้าการขับเคี่ยวของการแข่งขันทุกแง่มุม ก็คงจะสูงขึ้นกว่าเดิมเป็นแน่
I think it's Muangthong is the best team in the moment in Thailand. Have very good player, have very good local player. That's very important in the league. With Ton, with Mai, with Ko, with Mui, or Don, and congratulations. Congratulations to the owner, Mr. Ravi. He's one of the best in Thailand. And the coach, I think, I hope now for the Champions League. It's very important. Now I have to concentrate for next year. No, it's important. And Muangthong play the same style like Bayern Munich in Germany.
Muangthong maybe play not good, but win the match or won the match with one goal, one free kick, no? And was very good. No? And for us now it's very important. You can bring this.
สีสันคงจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่า SCG เมืองทองเนี่ยเป็นทีมที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยหลายอย่างรวมถึงเรื่องการซื้อนักเตะมาร่วมทีมหลายๆทีมก็เริ่มนำเป็นต้นแบบนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างมากมายตอนนี้คิดว่าหลังจากนี้ไปค่ะคิดว่าการเล่นการซื้อผู้เล่นนักเตะต่างๆในฤดูกาลหน้าต้องมีสีสันเพิ่มมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีข่าวออกมาแล้วนะคะว่า นักเตะหลายๆคนสนใจอยากที่มาเล่นในเมืองไทยเพราะว่าได้ค่าเหนื่อยก็ไม่แพ้ในลีกแชมเปี้ยนชิพของในอังกฤษทีเดียวค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับทีม SCG เมืองทองเป็นนักข่าวคนหนึ่งที่ติดตามทำข่าวฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานหลายปีค่ะและเห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างที่ SCG เมืองทองทำตั้งใจก็ไม่แพ้ทีมอื่นๆนะคะและสามารถคว้าแชมป์ได้สมัยที่3ในที่สุดค่ะ
วันนี้ฟุตบอลไทยนี่ก็คือจะบอกว่าเป็นสงครามก็คงไม่ผิดนักนะฮะเพราะว่าหลังจากการคว้าแชมป์ของเมืองทองมันบ่งบอกว่าการกลับมาเป็นแชมป์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วก็เลยทำให้ต้องทีมที่ เคยเป็น3แชมป์อย่างบุรีรัมย์เนี่ยก็ต้องกลับ ไปทำงานหนักกันอีกขณะเดียวกันทีมอื่นๆนะครับที่ รอวันที่จะเป็นแชมป์ก็ต้องทำงานหนักซึ่งวันนี้มูลค่าของฟุตบอลไทยมันสูงมากแล้วก็ มูลค่าของผู้เล่นวันนี้จะทำฟุตบอลแล้วก็กลับมาชนะกันง่ายๆไม่ใช่เรื่องง่ายละเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทีมเนี่ยปีหน้าต้องมีลุ้นอย่างน้อย5ทีมแล้วยิ่งเห็นบรรยากาศในวันสุดท้ายที่คนคลั่งลงมากันเต็มสนามอย่างนี้นะครับฟุตบอลไทยบ่งบอกว่าเรากำลังเดินไปแล้วก็อยู่ในจุดที่ หลายๆชาติทำไม่ได้อย่างเราในอาเซียนเพราะฉะนั้นฟุตบอลไทยปีหน้าจะมันกว่านี้ครับ
การก้าวขึ้นสู่ความเป็นที่สุดในวงการฟุตบอลไทยไม่ใช่สโมสรใดก็ตามที่จะสามารถทำได้โดยง่าย แต่วันนี้สโมสรนามว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้สร้างความสำเร็จให้กับวงการฟุตบอลไทยเพื่อที่จะเติบโตสู่ความสำเร็จขั้นสุดยอดภาพความสุขความทรงจำที่ถูกจารึกไว้ในวันที่ 14 ตุลาคม 2555 จะยังเป็นภาพที่วนเวียนอยู่ในความทรงจำไปอีกนาน แต่เชื่อเหลือเกินว่า SCG เมืองทองยูไนเต็ดคงไม่หยุดเพียงเท่านี้และเมื่อเวลาผ่านไปภาพบรรยากาศของความสุขเช่นนี้จะปรากฏให้กับผองชนได้เห็นอีกครั้ง
กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ด กิเลนพยองเมืองทองยูไนเต็ดกิเลนพยองเมืองทองยูไน เต็ดบุกเข้าไปเอ้าลุยเข้าไปเมืองทอง